สวัสดี
สวัสดีค่ะเจอกับช่อง
Megarichy
วันนี้นะคะเมก้าก็จะกับเพื่อนๆนะคะ ก็จะมาเล่นเกมไม้คอนโดนะคะนี่ ชั้นชั้นเลย มาถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยสำหรับคนที่แพ้นะคะก็ต้องกินเสาวรสสามลูก อี อ่า ริชชี่เริ่มคนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะวนขวา วนขวาอย่างนี้ เริ่มเลย นะ เดี๋ยววนขวาก็ทันค่ะ ขวา อืม ตาริชชี่นะคะ จะหล่นไหมนะ เออ
แม่
เอาอันนี้ ข้างหลังนะคะ ต้องระวังมากๆ
แต่ไม่มี
หล่นแล้
คนคน
วหล่นแล้ว คนที่ทำหล่นคือ
ชีวิตคนคนอันนี้
ไอ้ ไบร์ท คนที่ทำหล่นก็คือไบร์ทนะคะ ต้องกินเสาวรสสามลูก โดยที่ห้ามห้ามทำหน้าเปรี้ยวนะคะ ตอนแรกจะให้กินลูกเดียวก่อน แต่ถ้าถ้ากินลูกเดียวแล้วไม่ทำหน้าเปรี้ยวก็กินแค่ลูกเดียว แต่ถ้าทำหน้าเปรี้ยวก็ต้องกินลูกที่สอง ถ้าเปรี้ยวอีกก็ต้องกินลูกที่สาม โอเค คือเราจะให้กินเสาวรสครึ่งลูกก่อนนะคะ ถ้าไม่ทำหน้าเปรี้ยวหรือว่าคือห้ามยิ้ม ห้ามเห็นฟันนะคะ ถ้าไม่ทำหน้าเปรี้ยวก็ได้กินแค่ครึ่งลูก แต่ถ้าทำหน้าเปรี้ยวก็ต้องกินเพิ่มไปอีกหนึ่งลูก ถ้าเปรี้ยวอีกก็ต้องกินอีก กินอีก แต่ถ้าไม่เปรี้ยวก็กินแค่ลูกเดียว โอเคมา
เขาเริ่มมานะ
เป็นยังไง ไม่ทำหน้าเปรี้ยว เห็นฟันได้แต่ห้ามทำหน้าเปรี้ยว ห้ามยิ้มด้วย ยิ้ม ไม่ได้นะคะ ต้องกินด้วยอีกลูกแต่ถ้าเรา ได้อีกลูกหนึ่งแล้ว อืม ความเปรี้ยว ความเปรี้ยว ต้องกินลูกอีกลูกหนึ่งนะคะ กินลูกนี้ให้หมดก่อน น่ากินอ่ะ ต้องกินอีกลูกหนึ่งนะคะเพราะเมื่อกี้ยิ้ม อ่า ห้ามยิ้มอ่ะเราจะไม่กลัวละ
ก็ดี
ต้องทำหน้าสมาธิอืม กินให้หมดกินให้หมด อืม หมดยังหมดยัง
อีกนิดนึง
จะหมดแล้วนะคะถ้าไม่ยิ้มแต่ถ้ายิ้มยิ้ม หมดแล้วนะคะโอเค
ไม่ต้องกินแล้ว
ไม่ต้องกินแล้วเอ๊ะแต่เหลือ นี่นะขอกินขอกิน แต่ว่าไม่มีช้อนนะคะ กินอย่างนี้เลย ได้ชามมาแล้วเอ้ยได้ช้อนมาแล้วเดี๋ยวเรามากินพร้อมกันนะคะ เอาเลย ไม่ไหวแล้วเปรี้ยวมาก ให้ดูน้ำของเสาวรสนะคะ อืม อืมน่ากินมากเลยอ่ะให้กล้องกิน ไม่ เปรี้ยว สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากพวกเราก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย